มันใช่จะสายแล้วเหรอ
สายแล้วครับ
โอ้เร็วๆหน่อย อะไรอย่างงี้นี่ ตื่นสาย ฟูจิตื่นสายครับวันนี้ ไม่รู้นอนฝันดีอะไร
7:30แล้วยังไม่ตื่น
เป็นยังไงถึงนอนตื่นสายไม่ได้ตั้งเวลาเหรอเมื่อคืนอ่ะ
ไม่ครับ
แล้วจะเข้าแถวทันไหมนี่
ทันครับ
เอาเร็วๆเร็วๆจะได้รีบไป โอ้ คุณแม่ทำกับข้าวไว้แต่เช้านะครับแต่ลูกชายนอนตื่นสายมากเลย ต้องปรับปรุงตัวเองนะนี่ ปรับปรุงตัวเอง เอาเร็วๆเร็วๆหน่อย กลัวเขา ไปเข้าแถวไม่ทันนะฮะ เป็นห่วงเขาครับผม เดินไปบอกน้องก่อนแป๊บนึง จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน เอ้า พี่จิไปโรงเรียนแล้วลูก เดี๋ยวกลับมาหาตอนเย็น โอเคต้นอ้อด้วย อ๋อพี่จิไปโรงเรียนเอ้า สุพรรษา พี่จิตั้งใจเรียนนะ ต้นอ้อบอกนะครับ เดี๋ยวไปโรงเรียนสาย จุ๊บก่อน โอเครีบไป อ้าวจีทำอะไรอยู่เร็วๆหน่อย โอ้มาเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวไม่ทันโอ้ รีบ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  โอ้รีบไปด้วย โอ้อะไรนี่เอาพี่ฟิล์มกวาดบ้านไอ้ไหนพี่ฟิล์มลองขึ้นรถกับพี่จีสิสุพรรษาเป็นยังไง สุพรรษาจะไปส่งไหมวันนี้ โอ้รีบจังเลย โอ้ พี่ฟิล์มไปกับพี่จิแล้วโอ้ พี่ฟิล์มไปแล้วพี่ฟิล์มไปกับผู้จิแล้ว โอ้ไม่ยอมครับ โอ้สุพรรษา ไปเอาน้องมาก่อนเนอะไปส่งก่อนเร็วโอ้ ไอจิไป พาน้องออกมาก่อนโอ้ยลองตามแล้ว โอ้ลองตามครับ ต้องได้ไปส่งด้วยถ้าพี่ฟิล์มไปน่ะโอ้โห ความผูกพันนะครับผมความรักนะครับ เขารู้มากเลยครับผม ความผูกพันความรัก โอ้พรรษา โอ้ โอ้อยากไปส่งอยากไปกับพี่ฟิล์ม เอาอยากไปอยากไปเอา พี่จิเขารีบด้วยโอ้ยน้องสาวก็อยากไปส่ง ความรักนะครับความผูกพันที่มีให้พี่จิ กับพี่ฟิล์มเปี่ยมล้นนะครับสุพรรษาน่ารักมากครับผม โอ้เอา ไปส่งถึงโรงงานกระดาษก็ได้ไปเอา ไปส่งหน่อยเอา เอา โอ้เอาพี่จิขับไปเลยเอา พี่ฟิล์มไปส่งหน่อย ไปเลย ไม่ให้พี่ฟิล์มขึ้นรถนะครับ ห่วงพี่ฟิล์มกลัวพี่ฟิล์มขึ้นรถไฟกับ น้องฟูจินะครับผม ไปส่งหน่อยไปส่งหน่อยอ้าว ไป ไปส่งหน่อยไปส่งหน่อย โอ้ยน่ารักจังเลยสุพรรษานี่ อยากไปส่งพี่ด้วยโอ้ แสนรู้ขนาดนี้เลย ช้างน้อยแสนรู้นี่ น่ารักมากครับผม จิตใจของเขานะครับ ใสบริสุทธิ์ อยากไปส่งพี่จิไปโรงเรียนนะครับ โอ้ วันนี้พี่จิรีบนะวันนี้นะสุพรรษา แก้มยุ้ย ส่งถึงตรงนี้แหละ จอดก่อนอ้าวอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวให้พี่จิไปโรงเรียนแล้ว พี่จิตั้งใจเรียนนะ สุพรรษากับพี่ฟิล์มมาส่งพี่จิวันนี้ถึงโรงงานกระดาษ ปล่อยให้พี่จิไปโรงเรียนแล้วมาเลยครับพี่จิ เดินทางปลอดภัยนะ พรรษาบ๊ายบาย พี่จิเดินทางปลอดภัยนะพี่จิ บ๊ายบาย โอเค ไปแล้วครับ ส่วนพรรษากับพี่ฟิล์ม ก็อยู่บ้านนะครับวันนี้โอ้โห น่ารักมากเลย เอาไหนไปหาคุณแม่หน่อยสิคุณแม่อยู่สวนทำอะไรอยู่ไป ได้ยินเสียงคุณแม่ทำอะไรอยู่ในข้างในสวนนี่ ไปเลยครับพี่ฟิล์ม โอ้คุณแม่อยู่ไหนคุณแม่ คุณแม่อยู่ไหนทำอะไรอยู่ คุณแม่ทำอะไร โอ้คุณแม่มาแล้ว คุณแม่มาแล้วคุณแม่มาแล้ว คุณแม่ไปไหนมา คุณแม่ไปไหนมา โอ้ คุณแม่เหนื่อยไหม
มาเร็วมาเร็ว
คุณแม่เหนื่อยไหมคุณแม่
ไม่เหนื่อยค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ฟิล์มขึ้นรถ รถเข็นกับคุณแม่หน่อยอะ ไปด้วยกันครับ ขึ้นไป ไม่ให้พี่ฟิล์มขึ้น <laughs>
มาสุพรรณษาขึ้นมาเลย
สุพรรษาขึ้นเองไหมโอเค ไปแล้วครับ คุณแม่กลับบ้านไปแล้ว โอ้โห พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม โอ้หวงหวงหวง หวงพี่ฟิล์มของเขานะครับ หวงมากเลย มาพี่ฟิล์มมา กลับบ้านปะหิวข้าวแล้ว พี่ฟิล์มหิวข้าวหรือยังครับ
ก็หิวนิดนึงค่ะ
หิวนิดนึง เปิดเรียนวันไหนครับพี่ฟิล์ม
เปิดวันจันทร์
รู้กำหนดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
วันจันทร์วันที่เท่าไหร่
วันจันทร์อาทิตย์หน้า
โอ้ยังเหลืออีกหลายวันสุพรรษา ยังเหลืออีกหลายวันพี่ฟิล์ม โอ้ สุพรรษาดีใจจังเลยพี่ฟิล์มยังเหลืออีกหลายวัน ตั้งอาทิตย์หน้านน ได้เล่นด้วยกันหลายวันเลย เนาะสุพรรษา เฮ้ เป่าลมครับเป่าลม หวงหวงหวงเป่าลม หวงจังเลย กลับบ้านแล้ว กินหญ้ากินหญ้าหน่อย หญ้าธรรมชาติ หญ้ากำลังสวย
เออมานี่สอ
มา ไปบ้านเรา ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ สุพรรษา ไม่ยอมนะครับ ต้องได้ส่งพี่จิด้วย เห็นพี่ฟิล์มวิ่งขึ้นรถไปกับพี่จิโอ้โห ไม่ยอมนะครับต้องได้ไปส่งนะครับผม น่ารักจังเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ก็ต้องขอบ๊ายบายท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ